ถ้าเราเห็นศาสนสถานที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในคำสอนของศาสดา ไม่ว่าจะศาสนาไหน ความงดงามที่เห็นนี้มาจากจิตที่มีความกตัญญู และเชื่อว่าคำสอนในทุกศาสนาจะพาให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ได้ ถ้าศาสนิกสามารถเข้าถึงแก่นของคำสอนได้อย่างแท้จริงค่ะ สถานที่แห่งนี้งดงามมามากกว่าพันปีแล้วค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายฤดูฝน โบสถ์สเตฟานโดมนี้อยู่กลางเมืองเวียนนา เราได้เห็นว่าการเดินทางของผู้คนที่เข้ามาที่แห่งนี้มาด้วยความเคารพ มาด้วยความศรัทธา และมาเพื่อจะเห็นความต่างอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันได้ค่ะ การเข้าถึงคำสอนของศาสนาในทุกศาสนาเป็นหน้าที่ของศาสนิกในทุกศาสนาจริงๆนะคะ ถ้าเราสามารถนำธรรมะออกมาใช้ในวิถีชีวิตประจำวันของเรา เราออกจากความเห็นแก่ตัวได้เมื่อไหร่ ตัวตนเล็ก โลกใหญ่ ใจของคนที่เปิดกว้างระหว่างอคติอย่างนี้ ก็แสดงให้ถึงความมีธรรมค่ะ ที่ใดที่มีธรรมะที่นั่นมีความสามัคคี และเพราะความสามัคคีธรรมก็จะนำมาซึ่งสันติภาพในโลกใบนี้นะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม